สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยมานำเสนอรถนะครับ เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบหก นะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอเลยนะครับ เด็ดๆเลยนะครับผม ก่อนชมรถนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่เรามาเริ่มต้นกันได้เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สวยงามเลย ไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับผม ไฟตัดหมอกสีสวยงามอร่ามตาเลยนะครับผม นี่ แม็กเดิมนะครับจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้บันไดข้างนะครับ นี่ ท่านใดอยากได้คิ้วกันศาสตร์หรือว่าถ้าอยากได้อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ทักมาคุยได้เลยนะครับผมนี่กุญแจ keyless นะครับ กดปึ๊บปึ๊บเลยนะครับผมนี่ นี่ครับประตูนะครับ เป็นตัวอัตโนมัตินะครับผม ใช้ง่ายนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ นี่ด้านในนะครับ สวยงามเลยข้างหลังนะครับน็อตนี่นะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยชัดๆเลย ปิดมาแล้วนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โลโก้ Fortuner นะครับ ท่านใดใฝ่ฝันอยากได้นะครับ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ นี่เบาะภายในสวยงามมากนะครับ เป็นสีโทนสีน้ำตาลนะครับ นี่ push control นะครับ push start นะครับ นี่เกียร์ออโต้สวยงามมากนะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบหก นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ